ข้อความจากสภาสูงซีเรียส เรื่องการรักษาร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ทักทายพวกเราคือสภาสูงซีเรียส และเรามาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อย และทุกอย่างจะเรียบร้อย ในสื่อของทางเลือกของคุณนั้น มีการพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายที่ซ่อนอยู่ ที่ไม่ให้คุณนั้นเห็นเป็นเวลาหลายปี เทคโนโลยีที่เรียกว่าใหม่เหล่านี้ เช่น พลังงานฟรี เตียงทางการแพทย์หรือว่าเตียงเมดเบด และรูปแบบทางการรักษาอื่นๆนั้น เก่าแก่พอๆกับเวลา เราได้บอกพวกเขาให้มาหาเราเพื่อขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าเรานั้นมีเทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้ในอารยธรรมของเรามาหลายยุคหลายสมัยแล้ว อย่างไรก็ตามบัดนี้เป็นเวลาที่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก พวกคุณทุกคนจะเรียนรู้จากภายในตนเองว่าตนเองนั้นมีพลังมากเพียงใด ในความเป็นจริงเหล่ากลุ่มพวกความมืดนั้น พวกเขา เป็นกลุ่มของความมืดกว่าของดาวเคราะห์โลกของคุณ และพวกเขาก็ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะซ่อนเทคโนโลยีเหล่านี้จากคุณ แต่ตอนนี้เมื่อองค์ประกอบแห่งความมืดหรือเหล่ามืดเหล่านี้จางหายไปจากสายตาของคุณ มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณนั้นจะเรียนรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้ เพื่อที่คุณนั้นจะได้ก้าวไปสู่วิถีแห่งชีวิตใหม่ วิธีการใหม่ของการเป็นนี้แสดงถึงการควบคุมตนเอง พวกคุณหลายคนจะถูกดึงดูดให้คิดค้นเทคโนโลยีเหล่านี้ใหม่ด้วยตัวคุณเอง วันนี้เราอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับการรักษาร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ บรรดาผู้ที่เคยติดต่อกับเราหรือเชื่อมต่อกับเรา และใช้สมาธิกับตนเอง จะตระหนักได้มากขึ้นถึงวิธีการรักษาร่างกายจากภายใน เราเชื่อว่าคุณนั้นสามารถที่จะรักษาตนเองได้ เพราะคุณทำได้อยู่แล้ว สิ่งที่คุณนั้นได้เรียนรู้มากมายจากการทำสมาธิ ปาตรูซีริอุส ของเราในตอนนี้อาจนำคุณไปสู่อีกขั้น ในความเชื่อในตัวของคุณเอง ในตอนนี้เราขอนำเสนอเทคนิคที่คุณนั้น หากคุณทำตามแล้วมันจะเกิดการท้าทายและการรับรู้ของการรักษาของคุณ และเช่นเคยเราขอแนะนำให้คุณนั้นปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เพื่อที่จะวินิจฉัยปัญหาต่างๆที่คุณนั้นอาจมี และเมื่อร่างกายของคุณนั้นได้เปลี่ยนจากคาร์บอนเป็นคริสตัลไลน์หรือว่าไกแสงคริสตัล ผู้เชี่ยวชาญนั้นมักจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ในขั้นตอนที่สูงขึ้นของการ extension หรือการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ ในขั้นตอนนี้การฝึกกับปัญหาเล็กๆน้อยๆของคุณ ก่อนนั้นที่คุณนั้นควรระมัดระวัง แต่ให้คุณนั้นโปรดวางใจได้ว่า หากว่าคุณนั้นยังคงฝึกต่อไป ในอนาคตคุณจะสามารถรักษาทุกสิ่งได้ทั้งตัวคุณเองและตัวผู้อื่นด้วย คุณไม่จำเป็นต้องใช้การรักษาด้วยเตียงอีกต่อไป ในตอนเริ่มต้นนั้นคุณสามารถปฏิบัติซ้ำได้ทุกวัน และเป็นเวลา 21 วัน หากว่าคุณนั้นเชื่อในสิ่งนี้ ด้วยความมั่นใจและความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า คุณก็จะสามารถแก้ไขสิ่งที่คุณนั้นต้องการรักษาได้ โดยที่คุณนั้นไม่ง้อเตียงเม็ดเบ็ดอีกต่อไป จำไว้ว่าคุณต้องฝึกฝนตนเองผ่านการทำสมาธิเยอะๆ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ตอนขั้นตอนของการเยียวยาและรักษา และมันก็จะได้ผลสำหรับคุณภายในระบบความเชื่อของคุณนั่นเอง เพียงคุณนั้นมีความเชื่อของคุณเองเท่านั้น และอย่าตำหนิตนเองหากว่าคุณนั้น ได้เริ่มทำในครั้งแรก เพราะวิธีนี้นั้นมันไม่ได้ผลสำหรับคุณ คุณจะต้องฝึกสมาธิบ่อยๆ และเข้าหาตัวตนกับภายในของคุณบ่อยๆ อย่างที่เขาได้พูดกัน การฝึกฝนนั้นทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบ ที่รัก การเชื่อในตัวเองนั้นเป็นความเชื่อที่ทรงพลังและคุณต้องใช้เวลา เพื่อทำให้ตัวคุณเองนั้นสมบูรณ์แบบก่อน นั่นคือเหตุผลที่คุณนั้นมาอยู่ที่นี่ เพราะอย่างที่เยซูอาหรือเยซูเคยเป็นคุณ เพราะอย่างที่พระเยซูนั้นเคยเป็นหรือเยซูอาเคยเป็น คุณเองก็มาในฐานะของผู้ที่ทำการอัศจรรย์เช่น กับเยซูอาเช่นกัน คุณนั้นได้มาเพื่อที่จะสอนความเชื่อเหล่านี้ในตนเองเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน โดยกำเนิดแล้วในจิตสำนึกของพระคริสต์ซึ่งในขณะนี้ได้กลับมายังโลกแล้ว และพระองค์ก็ได้เสด็จกลับมาเพื่อให้พวกคุณทุกคนนั้นสามารถเป็นผู้รักษาเยียวยาด้วยสิทธิของคุณเอง และสามารถที่จะทำการอัศจรรย์ของตัวคุณเองได้ และท้ายที่สุดก็ สามารถที่จะรักษาเยียวยาผู้อื่นได้ด้วย เช่นเคยให้คุณนั้นเชื่อมต่อกับเรา และเชื่อมต่อหาเรา เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคุณตลอดขั้นตอนนี้ เพราะว่าเรานั้นสามารถที่จะช่วยคุณได้ทันที การทำสมาธิเพื่อทำความสะอาดและการรักษาเยียวยา ให้คุณนั้นนั่งหรือว่านอน แล้วก็เข้าสู่สภาวะแห่งความเงียบและความนิ่ง และให้คุณนั้นค่อยเห็น แล้วก็เข้าสู่ความคลายกำหนัด แล้วให้คุณนั้นบอกให้เซลล์และกล้ามเนื้อในร่างกายของคุณนั้นผ่อนคลาย และให้คุณนึกภาพว่าคุณนั้นกำลังนอนอยู่บนเตียงเม็ดเบสหรือว่าเตียงการแพทย์แห่งใหม่ และให้คุณนึกภาพจินตนาการขณะที่คุณนั้นนอนอยู่บนเตียงนี้ และให้แสงสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเงินส่องมายังจักรวาล ที่ส่งมาจากลงมาจากจักรวาล และนั่นจะทำความสะอาดเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของคุณอย่างสมบูรณ์ หากคุณนั้นมีอาการป่วยต่างๆ หรือว่าคนป่วยที่ต้องการการรักษาจุดใดจุดหนึ่ง ในร่างกายของคุณ คุณสามารถที่จะชี้ไปที่จุดนั้นด้วยนิ้วชี้ของคุณ และให้คุณนั้นวางมือไว้บนส่วนนั้นที่คุณป่วย ในร่างกายของคุณก็ได้ คุณสามารถใช้นิ้วเป็นแสงเลเซอร์ รักษาเซลล์บริเวณนั้น ในขณะที่คุณนั้นได้ทำเช่นนี้ ให้คุณพูดกับส่วนของร่างกายของคุณที่ต้องการการรักษาเยียวยา หรือว่าทั้งร่างกายของคุณ และให้คุณพูดออกไปว่า ฉันขอให้เซลล์แต่ละส่วนในร่างกายของฉันสร้างใหม่ และงอกใหม่ เพื่อให้มันกลับมาหาฉัน การจัดตำแหน่งและความสมดุลของตัวตนที่สมบูรณ์แบบของฉัน ฉันขอวิงวอนคุณภายใต้พระคุณ และหลังจากที่คุณนั้นได้กล่าวออกเสียงคำเหล่านี้กับร่างกายของคุณไประยะหนึ่งแล้ว คุณก็จะรู้ว่าเมื่อใดนั้นคุณควรจะหยุด แล้วก็พักผ่อนบนเตียงบำบัดหรือเตียงเม็ดเบสที่คุณนั้นใช้อยู่ คุณสามารถอยู่ได้นานเท่าที่คุณนั้นต้องการได้ และให้คุณลองจินตนาการนึกภาพว่ามีนางฟ้าแห่งดาวซิริอุสผู้เยียวยารักษาได้อยู่กับคุณ หรือว่าชาวซีเรียสได้อยู่กับคุณ และให้คุณนั้นปรับแต่งการรักษาของคุณเอง และให้คุณนั้นชี้นำและชาวซีเรียสก็ได้ชี้นำคุณไปสู่ทุกสิ่งที่คุณนั้นต้องทำเพื่อช่วยในกระบวนการบำบัดนี้ และเมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้คุณลืมตาขึ้น แล้วก็กลับสู่สภาพตื่นของสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ และต่อไปก็ให้คุณนั้นเชื่อมต่อกับศูนย์กลางของโลกผ่านรากของคุณ สิ่งที่คุณมีอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของคุณ ให้คุณนั้นเดินเท้าเปล่า เชื่อมต่อกับโลกกายาแม่ธรณีของคุณนั่นเอง เราขอส่งคำอวยพรมากมาย ความรักและแสงสว่างมากมายมาให้คุณ พวกเราคือสภาสูงซีเรียส ผ่านเทียเกรสซีเรียส โดย Boos Day